นี่ค่ะเป็นอีกหนึ่งเมนูหม้อโตๆนะคะทำตั้งทิ้งไว้กินกันได้ทั้งวันนะคะเมนูนี้ค่ะจัดขนมจีนมาเลยจ้า จะดีกว่าไหมง่ายจบครบในช่องเดียวสวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะรักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวค่ะแกงเขียวหวานแบบนู้นเอาแกงเขียวหวานแบบนี้เบื่อละลองแกงเขียวหวานอย่างนี้เลยค่ะ <laughs> ค่ะวันนี้นะคะการชวนเพื่อนๆมาทำแกงเขียวหวานหมูเด้งค่ะนี่เลยค่ะสะดวกสบายมากๆเลยนะคะที่ว่าสะดวกสบายหมูเด้งค่ะจัดมาเลยจ้าสำเร็จรูปเลยนะคะแบบนี้ค่ะประมาณครึ่งกิโลกรัมนะคะที่การใช้ถุงนี้ค่ะอ่าเตรียมไว้ค่ะผักนะคะกระชายค่ะเอามาหั่นหั่นหั่นซอยใส่เข้าไปเลยค่ะแล้วก็มีพริกชี้ฟ้าหั่นแฉลบค่ะเพิ่มความสวยงามนะคะใบโหระพาหลังบ้านแล้วก็ใบมะกรูดฉีกค่ะส่วนมะเขือแกงยังไงไม่ให้มะเขือดำค่ะก็คือหั่นแช่น้ำเกลือค่ะอย่างน้อยๆนะคะครึ่งชั่วโมงขึ้นไปค่ะปริมาณตามความชอบเลยค่ะกะทิกล่องจ้าห้าร้อยมิลลิลิตร ถ้าเกิดใครมีเป็นกะทิสดนะคะ จะเพิ่มรสชาติขึ้นมาอีกเลยค่ะแต่ไม่มีก็กะทิกล่องก็สามารถแกงให้เข้มข้นให้อร่อยถึงใจได้ค่ะ การจะใช้พริกแกงเขียวหวานนะคะปริมาณหนึ่งขีดเนื่องด้วยพริกแกงเขียวหวานนะการลองกินดูแล้วเขาจะมีความเผ็ดแบบไม่ถึงใจอ่ะเลยการเพิ่มพริกแกงเผ็ดเข้าไปค่ะอีกหนึ่งช้อนนะคะแล้วก็กะปิอีกหนึ่งช้อนค่ะไปค่ะมีเท่านี้ค่ะรับรองค่ะได้หม้อใหญ่ๆกินกันยันเช้าเที่ยงเย็นเลยก็ว่าได้นะคะไปค่ะลงมือทำกันเลยจ้า กระทะของการค่ะใบใหม่นะคะเพิ่งล้างมาใหม่ๆค่ะกระทะใหม่ๆถ้าเกิดซื้อมาแล้วใช้ใหม่ๆอ่ะเขายังจะไม่มีความแววนะเขายังจะไม่มีความแววไม่มีความเนียนนะคะใช้ไปสักพักหนึ่งอะค่ะเขาจะแววเขาจะเนียนค่ะกะขัดยังไงทำไมถึงแววนี่เลยค่ะการจะให้ดูเลยนะคะนี่นี่คือกระทะใหม่อ่าอย่างใบก่อนอ่ะใบที่ว่าอ่าเห็นกันว่าแววแววอ่ะสภาพตอนแรกเริ่มเลยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะอ่า <laughs> เอาค่ะก่อนอื่นนะคะเติมน้ำไปเลยค่ะประมาณครึ่งลิตรก็พอนะคะไม่ต้องถึงหนึ่งลิตรจะมาทำในส่วนของหางกะทิกันนะคะตัดกล่องกะทิแบบนี้ค่ะการจะแบ่งทำเป็นส่วนหัวนะคะกะทิข้นๆนะเทใส่ถ้วยแบ่งออกก่อนแบบนี้ค่ะไว้ก่อนนะคะเตรียมไว้แล้วก็ในส่วนนี้ก็เทค่ะ นิดเดียวค่ะไม่ต้องเยอะมากอ่าเราจะทำในส่วนของหางกะทินะคะ เขาเรียกว่าเป็นการบริหารจัดการกะทิกล่อง <laughs> ให้แกงได้แบบเข้มข้นนะนี่วิธีการจะใช้หมูเด้งนะคะให้ง่ายๆค่ะเห็นไหมเขามัดมาในลักษณะแบบนี้แล้วสะดวกเลยค่ะทีนี้นะคะตัดตูดค่ะกรรไกรมาตัดตูดออกเลยค่ะ อ่าเดี๋ยวเราจะมาทำในส่วนลูกชิ้นหมูเด้งกันก่อนนะคะใบมะกรูดฉีกค่ะใส่ลงไปค่ะเพิ่มความหอมนะคะ ตั้งให้กะทินะคะเขามีความร้อนค่ะกะทิเริ่มร้อนแล้วนะคะนี่เลยให้เพื่อนเตรียมเป็นช้อนชามานะคะชุบน้ำกะทิแบบนี้ค่ะเราจะได้ไม่ต้องเปื้อนมือนะคะนี่บีบออกมาเลยค่ะเหมือนเหมือนทำโจ๊กเลยอะ การจะทำในส่วนของ ลูกชิ้นหมูเด้งนะคะ เออกรรไกรดีกว่า กรรไกรก็ต้องสำหรับทำกับข้าวนะคะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย จะหอมใบมะกรูดนะคะ เราก็จะได้หมูเด้งแบบหอมๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะค่ะ เราเอามาต้มกับกะทิแบบนี้ก่อนอะหมูเด้งอะเขาเด้งอยู่แล้ว ทีเนี้ยพอเรามานั่งกับกะทิกะทิอะค่ะเขาจะมีส่วนทำให้หมูอะเขาจะมีความนุ่มอ่า มีความนุ่ม มีความชุ่มโหกินแล้วอร่อย พอเวลาไปแกงแล้วจะเข้าแบบเขาเรียกว่าอะไร เข้าเข้าเครื่องแกงอ่า หมดเลยค่ะ การแกงครึ่งกิโลนะคะ เพราะว่าการตั้งใจไว้ได้วันนี้ค่ะ การจะทำหม้อเดียวแล้วก็กินกันทั้งบ้านเลยนะ กินกันทั้งวันเลยค่ะ จะได้ไม่ต้องมาทำกับข้าวบ่อยๆนะคะ ค่ะ การก็ได้หมูเด้งๆแบบนี้นะคะ อ่า เอาเอามาต้มกับน้ำกะทิแบบนี้เลยนะ ดูน่ากินมากเลย ค่ะ เตรียมไว้ค่ะในลักษณะแบบนี้ค่ะ หมูเด้งนะคะ เขาก็สุกแล้วค่ะ เขาก็จะลอยๆขึ้นมาแบบนี้ค่ะ การจะยกขึ้นพักไว้ก่อนนะคะ ค่ะ นี่ การเทพักใส่หม้อแบบนี้ไว้ก่อนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำการผัดพริกแกงกันค่ะ หอมๆนะคะ เติมน้ำลงไปเล็กน้อยค่ะ หยอดกะทิลงไปค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ทำเป็นหางกะทินะคะ แค่นี้พอ ไม่ต้องเยอะนะคะ ในส่วนนี้ เพราะว่าเรามีหางกะทิจากที่ต้มหมูเด้งไว้แล้วนะคะ อ่ากะทิร้อนนะคะ ใส่พริกแกงค่ะ ลงไปผัดนะคะ การจะเอาความหอมนะ ที่การทำแบบนี้ก็คือการอยากจะได้แบบแกงแบบหอมๆนะคะ จะผัดพริกแกงนะคะ ให้พริกแกงอะค่ะเขาโดนความร้อนนะคะ นี่ใส่พริกแกงเผ็ดลงไปด้วยค่ะ เขาจะทำให้รสชาตินะคะ มีความเข้มข้นขึ้นมาอีกค่ะ คือใครที่ชอบกินแบบออกแนวรสจัดอ่ะอ่าเผ็ดๆหน่อยอะค่ะ เนี่ยแบบเนี้ยทำแบบนี้เลยค่ะ ผสม อ่า เดี๋ยวการจะใช้เวลาการผัดพริกแกงกับหางกะทินะคะ สักครู่นึงค่ะ ค่ะ ช่วงรอผัดพริกแกงนะคะ การก็แอบแวบไปล้างมะเขือมาแล้วนะคะ นี่เอาขึ้นจากน้ำเกลือนะ แล้วก็ล้าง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 ทำความสะอาดนะคะ พักไว้ค่ะ สะเด็ดน้ำนะคะ การจะใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ ในการผัด ระวังด้วยนะคะ อย่าให้ไฟแรงเกิน ถ้าไฟแรงเกินเดี๋ยวพริกแกงนะคะเขากระเด็น เริ่มหอมแล้วค่ะ โอเคค่ะ ผัดให้ส่งกลิ่นหอมนะคะ หลังจากนั้นก็เอาเนี่ยค่ะ หมูเด้งอะค่ะ กับหางกะทินะคะ ใส่ลงไปค่ะ นี่ค่ะ แป๊บเดียวเองค่ะ เดี๋ยวก็ได้กินแล้วนะคะ กะทิส่วนที่เหลือค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่หมดเลยนะคะ ก้นกล่องค่ะ เสียดายนะคะ ใส่น้ำลงไปเล็กน้อยค่ะ แล้วยอกเอานะคะ แบบนี้เลยค่ะ ชิมรสชาติค่ะ ยังไม่เค็มนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำการปรุงรสชาติกันนะคะ ขั้นตอนนี้ใส่น้ำปลาค่ะ สักประมาณสามช้อนนะคะ ผงนัวค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ตัดรสชาตินะคะ เกลือค่ะ สักประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ ให้รสชาติมีความเข้มข้นขึ้นมานะคะ ปรับแต่งรสชาติเลยนะคะ ของการจะออกมีเค็มแล้วก็มีหวานนะคะ แล้วก็มีความกลมกล่อมค่ะ ค่ะ ปรับแต่งรสชาติได้ตามชอบแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ในส่วนของ กระชายซอยนะคะ การจะใส่เยอะหน่อยค่ะ การเน้นจะเน้นสมุนไพรนะคะ หลังจากนั้นก็จะใส่ผักค่ะลงไปนะคะ มะเขือพวงกับ มะเขือเปราะนะคะ กดจมน้ำเลยค่ะ ค่ะ พริกชี้ฟ้านะคะ ใส่ค่ะ ทีนี้ใส่ผักที่เหลือเลยนะคะ ใบมะกรูดค่ะ โหระพาค่ะ โอ้เยอะเลยค่ะ โหระพา กดจมน้ำค่ะ กระทะใหญ่เลยค่ะ บอกแล้ว <laughs> ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ นี่เลยค่ะ อันดับสุดท้ายนะคะ เพิ่มความเข้มข้นค่ะ หัวกะทินะคะ ที่กันตวงไว้ ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่เลยค่ะ แป๊บเดียวเองค่ะ ได้กินแล้วนะคะ เสียดาย เข้มข้นแน่นอนค่ะ นี่ไงคะ บอกแล้วค่ะ แกงแบบเข้มเข้มข้นนะคะ ถึงเครื่องแน่นอนค่ะ โหระพาที่เหลือนะคะ ใส่ลงไปค่ะ รีบกดให้จมน้ำนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาตายนึ่งหมด อ้าว ทีนี้ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆแล้วค่ะ อยากได้มะเขือแบบกรอบๆหรือมะเขือแบบนุ่มๆนะคะ จัดได้ตามชอบเลยจ้า ของการน่ะจะไม่ชอบกรอบมาก แล้วก็จะไม่นุ่มมากนะคะ แค่นี้ค่ะ ของการพอแล้วค่ะ ปิดแก๊สจ้า นี่เลย แค่นี้เองค่ะ ง่ายๆนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟจ้า ขนมจีนมีแล้วหรือยัง <laughs> เตรียมขนมจีนมาเลยจ้า ค่ะ นี่เลยค่ะ แกงเขียวหวานหมูเด้งนะคะ ใครหลายๆคนที่ยังไม่เคยลองนะคะ แกงให้เข้มข้นค่ะ แล้วก็มะเขือนะคะ มีความเขียวชวนกินแบบนี้นะคะ นี่เลยจ้า ง่ายๆนะคะ ฝากเพื่อนกันไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ